Hi Hi สวัสดีครับทุกคนวันนี้กับแดนเองนะครับ วันนี้เราหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานมากตั้งแต่ปิดเทอมคือคือปิดเทอมอ่ะเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปอีกเลยเนาะเราก็ไม่รู้ว่าจะมีคลิปอะไรให้ทุกคนดูเพราะเราไม่ได้อยู่กับเพื่อนแล้วก็กลับมาบ้านแล้วก็ไม่ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรเพราะอยู่บ้านมันก็ไม่ได้มีอะไรให้ทำนึกออกไหมวันนี้นะครับเราก็จะพามาดูว่าหนึ่งวัน อันนี้เราจะกลับมา vlog แบบ vlog ปกติที่ไม่มีรายการนะอันนี้เป็น vlog ที่เราเคยเคยทำกันอยู่แล้วอันนี้เป็น vlog ธรรมดานะครับวันนี้นะครับเราจะมา vlog หนึ่งวันนะครับว่าหลังจากที่กลับบ้านเนี่ยแดนทำอะไรบ้างเพราะว่าล่าสุดที่ลงคลิปไปเมื่อวานก็คือไปทำสวนมา ใช่คลิปคลิปเมื่อวานเนี่ยคือไปทำสวนมาแต่วันนี้เราก็อยู่บ้านชิวๆนะครับช่วงนี้
Vlog หนึ่งวันไปทำสวนกับแดน ไปดูกันว่าทำอะไรบ้าง เริ่มต้นตื่นเช้าตอน สิบโมงเนื่องจากแม่มาปลุกเพราะว่านัดแม่ไว้ตอนเที่ยงว่าเออแม่ตอนเที่ยงได้ไหมจะไปให้เออแม่ก็บอกว่าโอเคเที่ยงก็แม่มาปลุกและจากนั้นเราก็เดินไปอาบน้ำกันเพราะว่าช่วงนี้มันร้อนมากเราต้องอาบน้ำทาครีมกันแดดแต่งตัวให้มันเลิศๆและใช่ครับเช้าแบบนี้เราก็ต้องมาแปรงฟันกันก่อนก็เริ่มแปรงฟันไปเลย เอาแบบให้มันหอมหลังจากที่อาบน้ำแปรงฟันเสร็จนะครับแดนก็ใช้เป็นครีมกันแดดตัวนี้เลยครับเพราะว่าวันนี้แดดแรงมากๆใช้เป็น บี โอ เร นะครับ หน้าก็จะจึ้งๆแบบนี้เลยสปอนเซอร์ได้นะ อุ้ยเห็นหัวนม นี่นะครับชุดวันนี้ของเราก็คือชุดสีดำนั่นเองคือแบบลูกชาวนาแบบที่แท้จริงอ่ะคือ fit check fit check อะแกเสื้อมันแพงมากนะตัวนั้นแบรนด์เนมอะมากกว่าสี่ห้าหมื่นอะเอาบอกจริง
ซึ่งวันนี้แผนของเราก็เรา list แผนไว้นะแผนของเราวันนี้ก็จะมี
ตื่นเช้าตื่นนอนอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็กินข้าวอ่านหนังสือแล้วก็ไปทำความสะอาดบ้านด้วยเล็กน้อยนะครับเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้มีอะไรทำมากอาจจะรีวิวของใช้นิดหน่อยเพราะว่าเราซื้อมาแล้วต้องรีวิวลง TikTok อะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนี้นะครับอยู่กับแดนนะครับก็ กลับมาอยู่ใน vlog อีกครั้งเพราะว่า
หลังจากที่ vlog ของเราเนี่ยห่างหายไปนานมากๆ
เพราะว่าแบบมากๆที่สุดเพราะว่าเราแบบก็นานจริงๆตั้งแต่เรามีรายการแล้วคือไม่ค่อยได้ถ่าย vlog แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยช่วงนี้ครับวันนี้ก็วันนี้ก็วันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมนะครับช่วง ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มันเข้าหน้าร้อนเนาะแต่อันนี้เป็นพายุหน้าร้อนเข้าก็เลยทำให้อากาศตอนนี้เย็นแบบลมมาเย็นคือเย็นแล้วลมเย็นมาก็น่าจะเป็นเพราะว่าพายุเข้าอ่ะเดี๋ยวเราเราลุกจากที่นอนกันก่อนนะครับลุกจากที่นอนแล้วก็อุ๊ยแล้วเราก็ ไม่ ไม่พับที่นอนเพราะเดี๋ยวเราเผื่อเรามานอนเอ้ยเดี๋ยวจะรีวิวโต๊ะคอมคอมนะครับอันนี้โต๊ะคอมที่แดนอยู่บ้านนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็จะมีคีย์บอร์ดตรงนี้อันนี้ไว้เล่นเกม Valo ตอนแรกเมื่อวานลอง stream แล้วแต่ค้างไม่ไหว stream ไม่ได้ไม่ถึงว่า stream เกม อาร์ วี ในโทรศัพท์นั้นคือไม่รอดเดี๋ยวจะซื้อคอมใหม่อันนี้ MacBook เอาไว้ตัดต่อคลิปแล้วก็เอาไว้เรียนเอาไว้อ่านหนังสือนะครับเพราะว่าล่าสุดคือเดือนพฤษภาคมเนี่ยเราจะสอบกพอันนี้ไม่ได้มีสปอนนะ บอกไว้ก่อนว่าอันนี้ไม่ได้มีสปอนอันนี้ซื้อเองกับมือ คือเดือนมีนาคมเนี่ยเราจะ เอ้ยไม่ใช่เดือนพฤษภาคมเนี่ยเราจะสอบกพนะครับ ก็เลยซื้อตัวหนังสือตัวนี้มา เพราะมันมีคลิปวิดีโอการสอนแล้วเขาก็มีแบบว่า เขาก็มีแบบว่าตารางอ่ะ ให้เราดูด้วยว่าเออแต่วันหนึ่งเราจะอ่านยังไงให้มันครบสามสิบวันง่ายๆอะไรเงี้ย ก็จะมีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เดี๋ยวเรามารีวิวรีวิวตรงนี้ก่อนรีวิวโซนนี้ก่อน อันนี้คือจะเป็นโซนที่ แต่งตัวตอนแรกแต่งตัวอยู่ตรงนู้นแต่ทีนี้แบบรู้สึกว่าเอ้ย ถ้าเอามาไว้ตรงเนี้ยมันจะดีกว่าตอนแรกมันจะเป็นลังสีแดงเว้ยทุกคนแล้วก็มีตะกร้าแล้วรู้สึกว่ามันแบบมันรกอะไรเงี้ยเผื่ออนาคตแบบเรากลับมาบ้านแล้วเรามาแต่งห้องอะไรเงี้ยแต่งห้องอยู่แบบว่ากลับมาบ้านแล้วมาแต่งห้องอยู่เนี่ยมันน่าจะแบบมันน่าจะเลิศอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบไปซื้อราวตากผ้าอันนี้มาแล้วก็แต่สีมันคือ สีมันขาวดำแต่เสื้อผ้าเรามันไม่ขาวดำมันก็เลยแบบอาจจะดูรกนิดนึงเพราะเรายังไม่ได้ไม่ซื้อไม้แขวนมาติดเอ้ยไม่ใช่ยังไม่ซื้อไม้แขวนมาแขวนนะครับก็เลยจะเป็นสภาพนี้ไปก่อนก็รู้สึกว่าอันนี้ข้างหน้าอาจจะแบบปูพรมตรงนี้เป็นสีเทาสีดำอะไรเงี้ยให้มันแบบให้มันแมทกับห้องแต่เสื้อผ้าเราก็ค่อนข้างที่จะหลากสีส่วนกระจกนี้นะครับคือกระจกเนี้ยติดใจกระจกนี้มากคือชอบมากมันแบบเห็นเต็มตัวทุกคนนึกออกปะไม่เหมือนที่หอที่หอแบบคือเต็มตัวก็จริงแต่ที่หอมันจะแบบทำให้เราอ้วนแต่นี่คือตรงกับที่เราเห็นแล้วรู้สึกว่ามันสวยมากๆสี่ร้อยกว่าบาทใน Shopee ในปีนั้นแต่ไม่รู้ตอนวันนี้จะมีอยู่ไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้น แบบว่า มีเครื่องสำอางเอยใดทุกอย่างอยู่ในนี้ และนี้ก็จะเป็นช่วงเอ่อชั้นล่างก็คือเป็นกางเกงในอะไรนั่นนี่นู่นข้างล่างก็จะเป็นอะไรไม่รู้ลืม อ้าว อ่ะมาก่อนอื่นเราไป อาบน้ำแล้วนะแปรงฟันกันดีกว่าทุกคนก่อนที่เราจะไปเจอโลกภายนอกพ่อคนหนึ่งก่อนซึ่งตอนนี้แดนผมก็เริ่มเกิดละเริ่ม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 ดำขึ้นละเพราะว่าแต่มันยังไม่ปกหน้าทุกคนคิดว่ามันจะทันสงกรานต์ปะ คือสงกรานต์เนี้ยคือเราอยากแบบคือสงกรานต์เนี้ยคืออยากแบบไปแต้แล้วอะอยากออกเป็นละลา อยากออกละลาแบบผมยาวแล้วอะแบบหมายถึงว่าผมยาวคือแบบผมแบบผู้ชายที่ไม่ใช่สั้นอย่างนี้นะ น่าจะทันหรือมั้งมั้งนะ ไม่ทันก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้ซีเรียส
อันนี้เรื่องสปีดแล้วมันเป็นแปรงฟัน
นี่นะครับหลังจากที่เราได้อาบน้ำแต่งตัวอะไรเรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราได้อาบน้ำแต่งตัวอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับแดนนะครับกำลังจะออกไปหาข้าวกินนะครับคือออกไปหาข้าวกินในที่นี้ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะหมายถึงว่าออกไปข้างบ้านเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้คุณแม่ทำอะไรให้เรากินนะ นั่นอะ
คนใครทั้งทอดปลาทั้งต้มน่องเมียก็มี
ถูกป่ะเออน้องจะตีแฉกแบบนี้ว่ากันไปเออแบบนี้นู่นนี่นั่นแต่คราวนี้ครับน้องก็จะเจอบางกลุ่มเหมือนตอนที่เราทำข้อสอบบางข้อเออพี่
ก็แบบวันนี้เป็นวันที่ตื่นสายมากๆมากๆแบบมากๆมากๆอ่ะคือตื่นแบบเมื่อกี้คือตื่นประมาณ เมื่อกี้ตื่นประมาณสิบเอ็ดโมงอ่ะคือปกติตื่นสายสุดประมาณสิบโมงตอนนี้ตื่นสิบเอ็ดโมงคืองงมากคือนอนอะไรขนาดนั้นแล้วก็เมื่อคืนก็อ๋อแต่เมื่อคืนนอนดึกใช่ อยากปรับเวลานอนอะ แต่ต้องมีคอนเทนต์ปรับเวลานอนเนาะ ครับทุกคนวันนี้วันที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่วันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวกันนะครับโดยการที่ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อเนื้อวัว ปวดหัวมากเลยอ่ะเมื่อคืนแหง วัตถุดิบของเราวันนี้เอ้ยมันน่าซีดจัง ท่าน วัตถุดิบวันนี้ของเรานะคะก็จะมีฟ้าไทย แล้วก็กระเทียมดองทำน้ำซุปก็จะเป็นกระเทียมดองแล้วก็ กระดูกหมูคอหมูสันอะไรสักสิ่งหนึ่งลืม แล้วก็จะใส่ผงนางฟ้านิดหน่อย สำหรับสปอนเซอร์นะครับถ้าฟ้าไทยเห็นคลิปนี้นะครับสามารถจ้างได้เพราะชอบทำกับข้าวมากอยู่หอก็ซื้อซื้อนะติดไว้ตลอด เพราะแบบไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวน้ำซุป สุกี้หรือน้ำซุปอะไรสักต่างๆนานาเบสน่ะก็คือจะใส่อันนี้เป็นหลักฟ้าไทยสามารถเข้าได้นะครับ คือ vlog vlog แบบ อี พี เนี่ยไม่รู้ว่า ถ่ายไปกี่วันแล้วนะ เพราะว่า จำไม่ได้ จำไม่ได้ว่าแบบถ่ายไปกี่วันแล้วอะไรเงี้ย ไม่ใช่แบบ มันไม่สะใจว่ะ คือคลิปเนี้ยไม่รู้ว่า ถ่ายวันไหนอะไรเป็นไงบ้างเพราะแบบ แต่ละวันก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรใช่ปะก็เลยแบบว่า ถ่ายเก็บไว้รวมๆแล้วก็ให้มันเป็นคลิปเดียวอะไรเงี้ยอืมเพราะก็จำไม่ได้ว่าแบบ เพราะวันหนึ่งอ่ะก็ไม่ทำอะไรเยอะเพราะกลับบ้านก็มีอ่านหนังสือนอนอะไรแค่เนี้ย ใช่มีแค่นี้ไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะก็เลยแบบว่าเอองั้นก็ ก็เลยแบบ ก็เลยเป็นอย่างที่คิดเห็นนี่แหละว่าแบบเออมันก็เลยกลายเป็นคลิปนี้ว่าแบบ เอารวมๆหลายๆวันตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเดือนมาถึงสิ้นเดือนแล้วก็ถึงเดือนใหม่อะไรเงี้ยก็รวมๆกันเพราะว่าแบบ ไม่รู้จะทำคลิปอะไรเพราะถ้าไม่มีคลิปลงมันก็ไม่ได้เดี๋ยวแบบมันเหงา เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปมันจะไม่ขึ้นฟีดถ้าแบบเราหายไปเลยแล้วมันมาลงคลิปใหม่คลิปมันจะไม่ขึ้นฟีดมันไม่ขึ้นฟีดมันต้องแบบอัปเดตตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ ก็แบบกลับมาบ้านก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรทุกคนออกมาเพื่อนก็ไม่มีอะไรเงี้ยแบบว่าเพื่อนที่บ้านก็แบบ ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรอยู่บ้านมันไม่มีอะไรให้ทำคอนเทนต์เลยอะนอกจากจะถ่ายชีวิตประจำวันหรือแบบ นั่นนี่นู่นก็เลยทุกคนก็ดูรวมๆเอาแล้วกันนะครับเพราะว่า มันต้องอันนี้จริงๆแล้วที่ตอนนี้พูดไม่รู้เรื่องเพราะว่าอะไรรู้ปะ มึนหัว คือตอนเนี้ย ตอนนี้คือมึนหัวเพราะว่าแบบเมื่อคืนค่อนข้างหนักดื่มหนักก็เลยมึนหัวพูดไม่รู้เรื่องต่อไปเราจะใส่ อันนี้ละ แบบ มึนหัวมากคือ กลับบ้านตอนไหนไม่รู้ด้วยจะเดินกลับเพราะว่าบ้านอยู่แค่นี้เดินกลับเมื่อคืนเดินกลับบ้านแล้วกลับมาห้องก็คือตุ๊บเลยก็คือแบบตื่นมาอีกทีแบบ กูไม่ได้อาบน้ำหรือวะทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบคือมันมึนหัวคนเข้าใจคำว่ามันมึนแล้วมันก็มึนหัวทุกคน อารมณ์ประมาณนั้นแหละ ใส่อีกสอง สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้วันนี้อาจจะเป็นวันที่เราจะปิดคลิปนี้แล้วเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรให้ทุกคนดูแล้วนึกออกปะเพราะว่าแบบมันไม่มีอะไรเลยจริงๆอ่ะเพราะว่าทุกวันแดนก็คือตื่นออกมามีสองวันที่ผ่านมาคือแดนอ่ะ คือมีสองวันที่ผ่านมาคือแดนก็คือแบบว่าไปตื่นมาตื่นเช้ามาไปไร่ไปไร่สวนไปเขาเรียกว่าอะไรไปสวนไปไปปลูกมันนะครับก็คือตามคลิปที่เดี๋ยวจะไปขึ้น insert ให้ว่าลง story ไปก็มีแค่นั้นแล้วก็ไม่ได้ถ่ายอะไรแล้วก็วันๆมึงก็แบบเมื่อวานแต่เมื่อวานเสียดายมากว่าไปกินหมูกระทะกับญาติมาแต่ลืมถ่ายคอนเทนต์คือลืมถ่ายคลิปไว้ให้ดูว่าแบบเออเราไปกินหมูกระทะมาจะได้แบบดูมี activity คลิปมันจะได้ดูยาวอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับนี่ก็จะเป็นอาจจะเป็นคลิปหมายถึงว่าอาจจะเป็นวัน สุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับก็ นี่ เราตื่นเช้ามาแล้วก็กินกับเมนูพะแนงที่เราทำเองเมื่อวานนะครับแล้วก็ตอนนี้คือทุกคนไม่มีใครอยู่บ้านเลย แม่แม่ไปไหนไม่รู้พ่อน่าจะไปหว่านแหก็คือ เป็น activity กิจกรรมที่ คนแก่ผู้ชายลุงป้าเอ้ยลุง น้า ตาอะไรแถวบ้านเนี่ยชอบทำกันมากๆก็คือการหว่านแห ซึ่งเราไม่มีอะไรเราก็ตื่นมา แล้วก็อาบน้ำอ่านหนังสือแค่นั้นเพราะว่าเรามีหน้าที่แค่นั้น กับนอกจากเขาจะใช้เราทำอะไรแต่ สามวันที่ผ่าน สามวันสี่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าวันที่ผ่านมาคือแดนตื่นเช้าทุกวันเลยคืออะไรรู้ปะเกิดจากอะไรรู้ปะ ก็คือเกิดจากเพราะว่าแบบพ่อปลุกไปทำนาทำสวนไม่ใช่ทำนาทำสวนตอนเช้าใช่ปะไปไปถอนมันก่อนวันแรกเดี๋ยวไปถอนมันช่วยก่อนครึ่งวัน วันที่สองก็คือต้องตื่นเช้าตื่นตีห้าอย่างเงี้ย แล้ว หลังจากไปถอนไปถอนมันเสร็จใช่ไหมก็ วันต่อมาก็คือไปปลูกมันก็ต้องตื่นเช้าอีกก็คือตื่นเช้าประมาณห้าวันติดแล้วทีเนี้ยวันเนี้ย ก็นอนเวลาเดิมนะประมาณนอนตีหนึ่งตีสองเวลาเดิม ปกตินอนตีหนึ่งตีสองแล้วจะตื่นประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงแต่พอนอนตีหนึ่งตีสองแล้วมาตื่นหกโมงเช้าอะไรเงี้ย ติดทำอย่างเงี้ยมาห้าวันแล้วทีเนี้ยมันก็ติดนิสัยว่าแบบนอนตีสองตีสาม นอนตีหนึ่งตีสองแล้วมาตื่นหกโมงเช้าแล้ววันเนี้ยแดนนอนตีสองตีสามแล้วก็มาตื่นหกโมงเช้าอีกแล้ว คือแบบ เราอยากจะนอนเต็มอิ่มนึกออกป่ะทุกคนเราอยากจะนอนแบบตื่นสิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ยแต่แบบเหมือนมันทำให้รูทีนเราเปลี่ยนไปโดยการที่แบบว่า นอนถึงมึงจะนอนตีหนึ่งตีสองสุดท้ายมึงก็ต้องตื่นหกโมงแล้วก็แบบแล้วตื่นมันก็รู้สึกว่าแบบเออพอแต่พอตื่นเช้าแล้วรู้สึกว่าแบบรู้สึกว่า fresh รู้สึกว่าแบบ วันนี้มาเลยอะไรก็ได้คือฉันพร้อมที่จะแบบว่า คือฉันพร้อมที่จะแบบทำกิจกรรมในวันนี้เราไม่ง่วงเลยทุกคนคือพยายามหลับแต่แบบ พอจะหลับมันก็มีเรื่องอะไรไม่รู้แบบเรียกเราให้เราไปทำนั่นทำนี่แล้วก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่หลับ ก็เลยกลายเป็นว่าเป็น activity ใหม่เป็น routine ใหม่ที่กลับมาบ้านแล้วก็คือนอนตีสองตีสามแต่ก็ คือหกโมงเออก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนี้อีกกี่วันแต่ก็ ไม่น่าเกินอาทิตย์เดี๋ยวก็กลับมาคืนเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่สี่เมษายนแล้ว เออวันนี้เป็นวันที่สี่เมษายนแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งต่อไปเนี่ยเป็นอาทิตย์สงกรานต์ละแล้วก็จะเป็นล้านลาสงกรานต์แล้วก็จะมีคลิปสงกรานต์ลงละเออทุกคนคิดว่าไง สงกรานต์ก็ ก็ร้อนแต่ก็อาจจะสนุกเพราะตอนนี้เราก็สั่งซื้อเสื้อแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะมีรูปลง ไอ จี ไหมหรือแบบว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนไหมอะไรเงี้ยแต่แอบนอยเพราะว่าแบบผมปีนี้ไม่ยาวมัน <laughs> มันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราไปวันนี้แต่วันนี้ว่าจะไปตัดผมให้มันให้มันเป็นทรงนิดนึงแอบนอยอะผมยาวไม่ทันสงกรานต์มันยาวแค่นี้อะ ไม่เป็นไรนะทุกคนก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือไม่ชอบก็ขอกดให้ขอให้กดไลค์ให้หน่อยนะครับแล้วก็คอมเมนต์อะไรก็ได้หรือคอมเมนต์ให้ว่าเราให้ให้แดนเนี่ยอยากทำคลิปอะไรในต่อไปหรืออยากให้ทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับเพื่อนเนี่ย ให้ทำคอนเทนต์อะไรกับเพื่อนหรือคอนเทนต์อะไรกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วก็ กดไลค์ ให้เป็นเป็นกำลังใจด้วยให้มันเป็นแบบว่า engage ให้มันขึ้นฟีดอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรอีกไหมถ้ามีอะไรอีกก็อาจจะได้เจอแต่ถ้าไม่มีอะไรก็คือจบคลิปนี้นะครับ เรารู้สึกว่าฉันไม่ได้ถ่าย YouTube นานมากจนฉันรู้สึกว่าฉันไม่ รู้สึกฉันรู้สึกว่าฉันพูดไม่โฟลว์แล้วแบบสมองฉันตันมากแต่ฉันจะต้องออกกล้องออกอะไรบ่อยๆฉันจะต้องพูดบ่อยๆให้มันเก่งขึ้นเพราะว่า มันจะได้สนุกเพราะว่าทุกวันนี้แบบพูดไม่รู้เรื่องเพราะไม่ได้พูดนานมากไม่ได้พูดกับกล้องนานมากก็รู้สึกรู้สึกเกร็งนิดหน่อยไม่หน่อยเยอะเลย